พวกเราหกทับสามมารายงานตัวค่ะ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้
อ่า หนึ่งลุกขึ้น สวัสดีครับผม พี จี ซี นะครับและในช่องในคลิปนี้นะครับผมจะไปคีรีวงนะ เราไปดูสมาชิกกันนะครับว่าใครไปบ้างนะอ่านี่สมาชิก สมาชิกที่จะไปวันนี้นะ เป็นคุณภาพสมาชิกคุณภาพ
รับบอลวันดีค่ะเลย
สมาชิกคุณภาพนะ อ่านี่ปานสมาชิกคุณภาพ
สวัสดีค่ะบ้านไทยสวัสดีค่ะ
จ้า
พวกเราหกทับสามมารายงานตัวค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะแล้วเดี๋ยวจะทำแล้วเดี๋ยวจะทำอ่าทำคลิปเพลงคณิตก่อนเนาะอ่าโอเคครับโอเคครับ
ตอนนี้กำลังคิดเพลงไม่ได้ที กำลังหาอยู่ค่ะ
แต่แต่ก็แต่ก็เริ่มคิดพล็อตเรื่องได้แล้วนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะไป เจอกันที่คีรีวงเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง พี จี ซี นะครับ ก็ไป let's get go
อ้าวไม่ไม่ได้ต้องกัน
ครั้งนี้ได้
เหี้ยเจ็บชิบหายเลย
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะ
โอ้ย
อยู่อ่ะปื้อ
ได้ได้เอาเร็ว
บริกิตนะ
นี่เลยก็ได้
เอาเลยให้เร็ว
ฮะเนี่ยเป็นได้นะ
บ้า
เฮ้ย
นี่จะไม่ให้แบบนี้ไปเลยกู
นี่จะไงนะอยู่ไหนแหละ
อ่านี่นี่นักร้องนักร้องของกลุ่มนักร้องของกลุ่มนะโชว์เสียงเราโชว์เสียงร้องหน่อยโชว์เสียงร้อง
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ พอดีเบิร์ดออกฮักค่ะ
อันนี้คนอันนี้คนอกหักครับ
งงกัน
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
เอออะไรนะ
อะไรนะ ช่องกูไม่มีคำหยาบนะป่า โอเคมาถึงแล้วนะครับคีรีวงศ์ เอาละครับวันนี้เราก็มาถึงน้ำตกนะเราจะเข้ามาลึกหน่อยนะดูกันดูอันนี้ดูทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆกันเล่นกันนะครับ อ่า อ่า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 ทุกคนฟัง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 ฟังฟังเออหยุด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 อ่าฟังฟังฟังแล้วเดี๋ยวกูจะให้เล่นเกมนะเล่นเกมเลขอันตรายก็คือสมมติว่าเราเอ่อนึกถึงเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อย ก็คืออ่าเดี๋ยวเอาสมมติก่อนนะเอาเราเลือกเลขห้าสิบอย่างเงี้ยเอา ทัน ยกเลขมาตัวหนึ่ง น้อยไป กลุ่มตัวหนึ่ง น้อยไป อ่าแบบนี้จนกว่าจะหาเลขที่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าใครได้เลขที่ถูกต้อง โดนตรงนั้นนะครับ โดนลงโทษนะครับตรงนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวอ่าเราจะเริ่มจาก ทันปานไมบอนเวฟ ขาน บูมเตยสาวแล้วก็ย้อนมาที่ทันนะ อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะแอบบอกเลขไว้แบบอย่าแม่แม่ทุกคนรู้ อ่าเราเลือกแล้วนะอ้าวทุกคนพร้อม รอบแรก สามสองหนึ่งเริ่ม น้อยไป มากไป เฮ้ยมันสโคบลงมาเล็กมันสโคบลงมาน้อยแล้วนะ น้อยไป บอลนะบอลบอล อะ น้อยไป น้อยไป ถูกยี่สิบเจ็ด ว้าว อ่าขาลงโทษนะครับไปตรงโน้นเลย ช่วยนับด้วยห้าวิ เอานับนับ อ่าได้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  นี่นี่แล้วก็คนที่แพ้ก็คือออกมาเลย จะเหลือคนสุดท้าย จะเหลือคนสุดท้าย <laughs> อ้าวมาต่อเลย ขานมานี่มานี่ เราจะให้ขานกำหนดเลข ฮะ โอเค เอาทานเริ่ม มากไป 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 น้อยไป เหลือเลขเดียว ไปเวฟแพ้ เอาไปไปลงโทษ เอาทุกคนนับ นับ นับเลยฮาวินับเลย เอาสักรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียวอีกรอบเดียวโอเครอบโอเคอีกรอบเดียวรอบสุดท้ายเอาเฮ้ยหยิบเลขมา โอเค อ่า ไม่เริ่ม มากไป อ่ะ มากไป มากไป น้อยไป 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 อะไรนะ น้อยไป มากไป สามสามสองสามสองน้อยไป มากไอ้น้อยไอ้มากไป เหลือสองตัว น้อยไปไอ้มากไปมากไปมากไป ฮะ ถูก อ่าเดี๋ยวดูบอยก่อนนั่งไปเลยนั่งนั่งห้า สี่สามสองหนึ่งลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย โอเคก็ พอแล้วนะทุกคนพอแล้วนะพอแล้วนะโอเค โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะเกมเร่งอันตราย ก็ไปคร่าวๆก่อนนะมาคีรีวงศ์นาทีแล้วก็ต้องเล่นเกมนะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง พี จี ซี นะครับ ก็ไปเจอคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เราก็กำลังจะกลับแล้วนะ โอเคพวกที่เหลือคงจะขึ้นมาอีกไม่นานนะ เรามาถามความรู้สึกเพื่อน หน่อยนะ
ทันทันมาแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลย ท่านมาเร็ว
ไหนมาทำ ไหนมาทำเพื่อนสาวเลยคนนะ <laughs> ทำนะ
ขนาดนี้แล้วค่ะไม่ต้องพูด
<laughs> โอเคครับ